วันนี้จะพามารู้จักกับคุณสมบัติของขนุนอ่อน เป็นอาหารฤทธิ์เย็น มีรสฝาดอ่อน เป็นอาหารสีขาว มีสารสำคัญคือสารแซนโทน มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดการปวดข้อเท้า ต้านเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล รักษาระบบภูมิคุ้มกัน เป็นสารอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสงของลูกขนุนอ่อน เนื่องจากขนุนอ่อนอุดมไปด้วยเส้นใยที่ดูดซับสารพิษ และเป็นอาหารของโปรไบโอติกในลำไส้ของเรา ทั้งยังมีคุณสมบัติหล่อลื่น ช่วยทำให้การขับถ่ายเป็นธรรมชาติ ขนุนอ่อนจึงเป็นพนักงานทำความสะอาดลำไส้อย่างดี รสฝาดอ่อนๆ ยังช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ด้วยค่ะ ในส่วนของความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกขนุนปลูกไว้ด้านทิศตะวันตก จะเป็นมงคลด้วยเชื่อว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลจุนเจือ ส่วนของไม้ขนุนถ้านำมาแกะเป็นพระพุทธรูปบูชา เชื่อว่าจะเกิดความมั่งมีสีสุข และที่สำคัญมีการแกงขนุนในโอกาสสำคัญเช่นการแต่งงานเป็นเคล็ดลับให้คู่บ่าวสาวมีความเกื้อกูลจุนเจือซึ่งกันและกัน ขนุนนั้นมียางเหนียวที่มีความหมายไปถึงการครองชีวิตอย่างเหนียวแน่นนั่นเอง